สวัสดีครับน้องกาย
สวัสดีครับ
วันนี้ทำไมไม่ไปโรงเรียน ฮะทำไมไม่ไปโรงเรียนบอกมา หืม
เตรียมสอบพรุ่งนี้
เตรียมสอบ อ๋อ ช่วงนี้เป็นช่วงที่น้องกายเตรียมสอบปลายภาคใช่ไหม
ปลายภาค
หลายๆคนก็น่าจะเตรียมสอบอยู่เหมือนกัน วันนี้มาม้าไม่ได้ทิ้งข้าวเอาไว้ให้กายกิน นะ แล้วกายหิวยัง หิวแล้ว ปกติเคยซื้อข้าวกินเองไหมลูก
เคย
ซื้อเป็นเองเป็นเหรอ ที่ไหน
โรงเรียนไง
เฮ้ย
โรงอาหาร
จริงเหรอ เคยซื้อเหรอ
อืม
ช่วงเช้าๆหรือช่วงตอนเที่ยง
อืมช่วงพักเที่ยงไปบ่อย
เอ้ย ไม่เชื่อ ไม่เชื่อหรอก ซื้อให้ดูได้ป่ะ ซื้อให้ดูนะ เอางี้ หน้าคอนโดเราเนี่ย เซเว่นอ่ะมันมี
ขยาย
ขยายเนาะ แล้วก็มันมีโซนตามสั่งด้วย กายไปซื้อให้ดูหน่อยได้ไหม หืม ทำได้ไหม แน่ใจนะ ฮะ มั่นใจเปล่าว่าทำได้
เนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวตามน้องกายไปดูไปกัน ว่าน้องกายจะซื้อได้ไหม อ่ะ ไป กายไป อ่า เราจะเดินไปคอนโด เอ้ย ไม่ใช่ เซเว่นหน้าคอนโดนะ ฝนตกกาย เอาร่มก่อนเร็ว เอาร่มก่อน กลางเลยลูก กลางเลย กลางเลย อ่า ป้าหยิบร่มด้วย อ่ะ กลางไหวไหม
ไป
ไหวไหม
ได้หมดเลย
โอ้ มีมือเดียว <laughs> อ่ะ
เอ๊ะหนูหนูต้องใช้มือเดียว
อ่ะ ไป ไปเลย ช่วงนี้นะ เมืองไทยฝนตกทุกวัน โอ้ย ตกทั้งวันด้วย เอาเดินหลบหลบรถหน่อย เนี่ยรถมาชน อ่ะ ตอนแรกมีแค่ประมาณ สามสี่ ช่อง นี่ตอนนี้ขยายเต็มพื้นที่กว้างมากเลย อ่ะ มาดูน้องกายสิ ว่าจะซื้อของได้ไหม อยากกินอะไร นี่ไง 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 กายมานี่ กาย นี่อันนี้ นี่นี่ อันนี้อันใหม่ค่ะ นี่เขามีร้านเซเว่นนี่มีข้าวตามสั่งแล้วด้วย ไม่ได้มีทุกสาขาเนาะ อ่ะ เอามาดูดิ จะกินอะไรตรงนี้ อ้าว กินอะไร
อยาก
นี่ไงจะกินอะไรอะลูกข้าวนู่นข้าวนี่ข้าวข้นอะไรก็มีหนูจะกินอะไรหนูอยากกินอะไรเนี่ยเรากินในพวกนี้ไม่ได้เหรอเราได้รีวิวไปด้วยเลยไงหืมข้าวไข่ข้นไหมลูกหรือว่าไม่เอาหมูสับหมูแฮมมาไหม
เอาหมูแฮมหมูหมูแฮม
เอาหมูแฮมได้ไหมสั่งเองเอาไหนบอกจะมาสั่งเองเอาเอาอะไร
อันไหนล่ะ
เอาไหนล่ะตัวเองอยากกินอันไหนล่ะฮะ
ก็อยากกินเบอร์เกอร์
อะไรนะ
อยากกินเบอร์เกอร์ตรงนู้น
อยากกินเบอร์เกอร์เอาอ่ะอ่ะอ่ะอยากกินเบอร์เกอร์ไปกินเบอร์เกอร์อ่ะอันไหน
มันเหมือนอันใหม่เลยไม่เคย
ดีครับผม ไหนฮะอันใหม่ตอนแรกนึกว่าจะมาสั่งข้าวตามสั่งนี่ซอส spicy นะเผ็ดนะหืม
มันมี
อันนี้ไม่ใหม่แล้วอันนี้มีนานแล้วแต่ว่าจะอยากกินก็กินได้อ่ะไป
ซอสบาร์บีคิว
<laughs> อะไรอ่ะเอาไหนอ่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะยี่สิบหกบาทค่ะมี all member ไหมคะ
มีสิเบอร์เจ้ไงฮะ
นี่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเบอร์กดเบอร์รู้เบอร์ไหม
หนึ่ง
<laughs> นี่ตอนแรกว่าจะรีวิววันนี้ฮะตามสั่งอะไปไปมาได้เบอร์เกอร์ <laughs> เดี๋ยวนี้นี่
มีต้องนานแล้ว
รับสแตมป์สะสมพรีเมียมโดเรมอนนะกาย
เอาไปโฆษณาเจ้เลย
โดเรมอน ฮะ
เอาไปให้เจ้เลยเจ้บอก
ใช้สแตมป์แรกเหรอ
อืม
ไม่ใช่ใช้ all member อ๋อใช้สแตมป์
เนี่ยแต้ม
อ๋อสรุปชื่อซื้อข้าวกินเองได้นี่นะใช่ไหมใช่ไหมดูซิอดรีวิวนี่เลยฮะข้าวตามสั่ง <laughs> ฮะ
อ้าว
ร้อนไหมไม่ใส่ซอสเหรอลูกใส่ไหม
มี
อ๋อมีอยู่แล้วเหรอ
อร่อย
ฮะ
อร่อย
อร่อยเหรอจริงเหรอ <laughs> กินหมดไหมชิ้นหนึ่ง ฮะหมดละ เออพักนี้ผอมมากเลยนะเนี่ย ผอมกระหล่องมากเลย เปิดพุงมานะมีแต่ซี่โครงใช่ไหมกาย หืม ใช่ไหม
อะไรยี่โก
ไม่ไม่ได้ซื้อน้ำเหรอเนี่ยอยากกินน้ำอะไรปะซื้อให้อ่ะ ฮะ
เดี๋ยวเลือกก่อน
ไปไปเดินดูดิเอาน้ำอะไร เอาน้ำ โอ้ยเดินไม่ทันกายเลย กายนี่จะวิ่งไปไหนแล้ว เอ้าเอ้าไปไหนแล้ว เอ้ามาอยู่ทางนี้โอ้ยอะไรเนี่ยเออ
มันเก่งฟ้า
เอาน้ำอะไร น้ำอะไร หืม มีน้ำเต็มเลยอ่ะ มีน้ำอะไรแปลกๆบ้างไหม ฮะ ที่เราไม่เคยกินมีบ้างไหม นี่เอานี่ดีกว่าได้สแตมป์เยอะนี่ หืมสไปซ์อ่ะ
อันนี้สิเยอะสุด
อันนี้เป็นขวดใหญ่ไง หนึ่งจุดห้า ลิตรมันไม่ไหวกินไม่หมด
จะไป
ฮะ
ป้าหนาว
ได้สแตมป์เยอะอ่ะฮะ
กี่บาท
กี่บาทนั่นดิมีตังค์ไหมเนี่ย
ไปดูดิ
ฮะ
ไปดู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรป้าป้าจ่ายตังค์ให้ เท่าไหร่อ่ะ ระวังเบอร์เกอร์หล่นนะลูก อ่ะทางนี้ได้ทางนี้ได้ทางนี้ได้อ่ะ อ่าได้ละสไปซ์ สบายใจเลยนั่งกินเบอร์เกอร์สไปซ์ หนูชอบกินเบอร์เกอร์เหรอลูก ระหว่างข้าวกับเบอร์เกอร์ชอบกินอะไร ฮะ ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
กับข้าวอันไหนชอบกินอ่ะ
ข้าว
ชอบกินข้าวอ๋อ
แต่ถ้า ข้าวไข่ดาวอ่ะหนูเอา
ข้าวไข่ดาวเอาข้าวไข่ข้นไม่เอาเหรอ ไม่เอา
อืม ไม่เคยกินอ่ะ
อ่ะถือไปกินที่ห้องดีกว่านะ เออ ดูดิว่าตอนแรกว่าจะรีวิว ข้าวตามสั่งในเซเว่นซะหน่อยกลายมากินเบอร์เกอร์ซะงั้น โอ้ยอ่ะไม่เป็นไรอ่ะวันนี้บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย